แต่กูจะพูดต่อไปทำไมล่ะใครทำอะไรกูล่ะ ก็กูพูดตามหลักสัจจะความจริงว่ามันไม่จำเป็นต้องไหว้ก็ได้มึงเป็นคนไทยหรือเป็นคนจีนกูถามแค่เนี้ยเป็นคนไทยเป็นคนไทยแล้วมึงไหว้ตำหอกอะไรอ่ะ ใครอยากจะไหว้ก็ไหว้ไปนี่กูเห็นไหว้กันอุตลุดไปหมดกูเห็นแขกก็ไหว้ ไหว้ไปหมดมึงไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรมึงก็บอกกันอยู่ว่าเป็นประเพณีจีนมึงเป็นคนจีนตอนไหนมึงเป็นคนจีนกี่โมงไหนตอบกูสิมึงไปได้สัญชาติจีนตอนไหนอ่ะตอบกูหน่อย มึงได้กี่โมงก่อนเป็นคนจีนกี่โมงเป็นคนจีนตอนเช้าวันตรุษจีนแล้วก็เลิกเป็นเหรอกลับมาเป็นคนไทยตอนบ่ายอย่างนั้นเหรอ เป็นเฉพาะตอนไหว้ หรือยังไง ดัดจริตจริงๆใครอยากจะทำนามประเพณีใครมึงทำไปเลยไม่ต้องมาสาระแหนกับกู กูจะพูดแล้วทำไมล่ะก็กูพูดตามหลักสัจจะความจริงกูเห็นแต่ละคนแต่ละคนไม่ได้เป็นหาอะไรเลยกับเขาอะนะแต่อยากจะเป็นให้ได้เหมือนกัน บางคนนี่ผิวเข้มหน้าดำคิ้วดกมาเลยสาระแหนเป็นจีน หน้าตายกมรทำตัวเป็นจีน